ฮือฮาเลขเรือดำน้ำคันที่สองมาแล้ว คอหวยแห่ซื้อเพียบ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลังจากผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ รางวัลที่ออกคือ เก้า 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 เจ็ด นะคะ สร้างความตกอกตกใจแล้วก็แปลกใจให้กับ บรรดาคอหวยไม่น้อยนะคะ เพราะว่าเลข ตัวเดียว มาเยอะมากนะคะ ลักษณะผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาในรอบสองร้อยกว่าปีนะคะ ผลการออกรางวัลที่ผ่านมานะคะ ชาวเน็ตถึงกับอ้าปากค้างเลยนะคะว่า เลขแบบนี้ ต้องรอนานแค่ไหนถึงจะออกนะคะ แต่มันก็ออกไปแล้วนะคะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่งปรากฏว่ามีชาวเน็ตเอ่อ มีการนำภาพเรือดำน้ำนะคะ แล้วก็มีตัวเลข ที่ตรงกับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งนะคะ มาแปะไว้ที่ ข้างๆ เรือลำน้ำนะคะ ต่างสร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลไม่น้อยนะคะ ซึ่งเป็นการตัดต่อภาพนะคะ เพราะว่าภาพเรือดำน้ำของจริงจะไม่มีหมายเลขติดไว้ข้างๆเรือดำน้ำแบบนี้นะคะ และล่าสุดนะคะ ในโลกโซเชียลก็เอาอีกแล้วนะคะ ก็มีการเอาตัวเลข มาตัดต่อแล้วก็แปะลงไปที่ข้างเรือดำน้ำนะคะ อีกแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เขาเอาเลขนี้เลยนะคะ มีเลขดังนี้นะคะ เก้าสองสาม หกสองแปด นี่เลยนะคะ แปะข้างๆเรือดำน้ำนะคะ เขาบอกว่าเรือดำน้ำคันที่สองลำที่สองนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งเป็นการเหมือนการล้อเลียนนะคะ เขียนว่าตลกฮาเฮ แฮชแท็กยังเหลืออยู่หนึ่งลำสมาชิกงวด แฮชแท็กงวดนี้เสร็จเสร็จกรูแน่ๆ แฮชแท็กมีรถขายรถ แฮชแท็กมีบ้านขายบ้าน นี่เลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ แม้ คนจะรู้ว่าเป็นภาพตัดต่อนะคะ แต่ว่าเลขดังกล่าวก็ได้รับความนิยมนะคะ ที่แผงลอตเตอรี่นะคะ ก็ปรากฏว่ามีคนไปหาซื้อจริงๆนะคะ เพราะว่าสองแปด สองแปดสองเก้านี่เป็นเลขมงคลนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ